ในการเดินทางไปอีสานนะคะเพื่อนๆเราก็ขับรถไปตามถนนนะคะมองไปสองข้างทางนะคะเราก็จะมองหาว่า มีวิวสวยๆเพื่อที่จะได้เก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ อ่านี่เจอแล้วนะคะเจอแล้วก็เจอ อ่ะน้องวัวนะคะน้องวัว กำลังกินหญ้าอยู่แล้วก็จอดรถนะคะจอดรถเราก็มาถ่ายเอาน้องวัวสวยๆนะคะคือเราชอบ บรรยากาศทางภาคอีสานนะคะ เป็นบรรยากาศที่ธรรมชาตินะคะธรรมชาติมากนะคะสวยงามธรรมชาติ มีภูเขามีต้นไม้มี โอ้อุดมสมบูรณ์เราก็ชอบนะคะเราก็ชอบ ชอบ ภาคอีสานมากเลยนะคะ ซึ่งมันเดินทางง่ายนะเพื่อนๆเดินทางง่าย
คนสวยมองอะไรคะ คนสวยมองอะไรคะ
เราก็มาถ่ายน้องวัวก็มองยืนมองเรานะคะเพื่อนๆน่ารักที่สุดเลยนะคะน่ารักที่สุดเลย ก็ก็กินหญ้ากันอย่าง สนุกสนานเลยก็น่ารักนะคะน่ารักมาก ก็มีภูเขามีน้องวัวมีต้นไม้เขียวโอ้ยมันก็ดูแล้วมันก็สวยสดงดงามมันก็เป็นวิวที่ธรรมชาติ ที่สวยงามมันก็หายากอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆไม่ได้ใช่จะหาได้ง่ายๆนะ ในการเดินทางเราก็คอยมองข้างทางเพื่อที่จะเก็บ ภาพวิวสวยๆนะคะเพื่อนๆหน้านี้แหละวิวกำลังสวยนะคะคือต้นไม้ก็ เพิ่งจะเริ่มผลิใบนะคะเริ่มผลิใบแล้วก็ใบก็จะไม่เยอะ มันเป็นการที่เราก็จะเห็นภูเขานะคะอันนี้จะเป็นภูแลนนะเพื่อนๆภูแลนก็อยู่ที่ จังหวัดชัยภูมินะคะเพื่อนๆ เขตจังหวัดชัยภูมินะคะ ก็เห็นเขาว่าอย่างนั้นแหละ อ่านี่ เสร็จแล้วนะคะเราก็เดินทางนะคะเดินทางต่อนะคะต่อจุดหมายปลายทางเราก็ ยังไม่ถึงนะคะยังไม่ถึงจุดหมายของเรานะคะก็กราบขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะคะขอบคุณค่ะ